ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดีแชนแนล ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ไม่เคยขอพรอันใด แต่ได้ทุกอย่างมา จนร่ำรวยเป็นเศรษฐี แค่ทำแบบนี้ก่อนนอนทุกคืน โชคลาภเงินทองหลั่งไหลวิ่งเข้าหา ดวงดีจนฉุดไม่อยู่ ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง มีแต่คนรักเมตตา ด้วยอานุภาพพระคาถานี้ ท่านผู้ฟังครับ เชื่อว่าหลายคน คงฝันอยากเป็นเศรษฐี ถูกหวยรวยทรัพย์ โดยเฉพาะถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่จะเรียกว่ายาก ยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรเลยก็ว่าได้ แต่สำหรับบางคนอาจเป็นเรื่องเหลือเชื่อ เพราะจู่ๆสิ่งที่ไม่คาดฝัน ก็หล่นปุ๊กอยู่ตรงหน้า เย็นมากลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว เหมือนกับหนุ่มบุรุษพยาบาล จากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ที่สุดเฮง ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง รับเต็มๆ12 ล้านบาท ซึ่งก่อนหน้านี้เคยถูกรางวัลที่ 5 จากการซื้อลอตเตอรี่ช่วยเพื่อนสนิท คุณสุทธิพงศ์ผู้ถูกรางวัลได้เล่าว่าหลังจากรับเงินรางวัลมา ก็นำไปใช้หนี้ให้กับตนเอง ใช้หนี้พ่อแม่และญาติพี่น้อง ทำบุญ บริจาคให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ ส่วนเงินที่เหลือก็เก็บไว้กับพ่อแม่ ตนเองก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ ไม่คิดว่าจะลาออกจากงานที่ทำ ถ้าจะใช้เงินหรืออยากได้อะไร ก็จะขอพ่อแม่เป็นครั้งครั้งไป และตั้งใจจะสร้างเมรุให้กับวัดป่าแห่งหนึ่งในอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ที่เคยได้ไปทำบุญเป็นประจำ และเห็นว่ายังไม่มีเมรุเผาศพ คุณสุทธิพงษ์เชื่อว่า สิ่งที่ทำให้เขาโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งในครั้งนี้ น่าจะเกิดจากที่ตนเป็นคนชอบสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน โดยจะสวดพระคาถาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ และอธิษฐานแผ่บุญ พร้อมทั้งตนชอบทำความดีกับคนไข้มาโดยตลอด โดยเฉพาะคนไข้ที่ไม่มีญาติ ขี้เยี่ยวบนเตียงคนเดียว ตนก็จะช่วยเหลือ ซึ่งตนเห็นคนไข้สกปรกไม่ได้ กลัวคนไข้จะติดเชื้อ จนญาติคนไข้ที่อยู่เตียงอื่นบอกว่า คุณหมอทำไมใจดีจัง จึงเชื่อว่าเป็นผลบุญที่ได้ทำไว้ ส่งผลมาให้โชคดีในครั้งนี้ คุณสุทธิพงศ์กล่าวว่า ขอให้เราตั้งใจสวดมนต์และทำความดี เมื่อถึงจังหวะที่เรามีโชค มันก็จะถูกเอง และอยากให้ทุกคนทำบุญตามกำลัง จะทำเกินตัว ทำบุญกับคน ถือว่าเป็นการทำบุญที่ดีที่สุดแล้ว ท่านผู้ฟังครับ การสวดมนต์ก่อนนอน เป็นการน้อมจิตรำลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ยอดมงคลอันสูงสุด เพื่อชำระจิตใจตน จากเรื่องราวต่างๆ ที่เผชิญมาตลอดทั้งวัน ปรับกายปรับใจให้สะอาด สงบ เป็นสุข ก่อนหลับนอน คาถาเงินล้าน เป็นพระคาถาที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านแนะนำให้ภาวนาก่อนนอน วันละ3 จบ 9 จบ จะทำให้เจริญทรัพย์ เงินทองไม่ขาดมือ โดยว่าดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมาอาอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สบาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ หลวงพ่อท่านแนะนำให้กำหนดจิตทำสมาธิ10 นาที จากนั้นอธิษฐานคำแผ่บุญว่าตามนี้ ข้าพเจ้าผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ขอน้อมอาราธนาบารมีรวม แห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และในอนาคต ขอบารมีรวมอันหาที่สุดมิได้ ทั้งหมดนี้ โปรดจงแผ่ไป ถึงภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ นับแต่อบายภูมิสูงขึ้นไป ถึงพรหมโลกชั้นสูงสุด ขอสรรพสัตว์ มนุษย์ เทพเทวาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร 31 ภูมิทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจงได้รับมหากุศลผลบุญบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว โดยทั่วหน้า ทุกตัวตน ทุกคน ทุกท่าน เทอญ ท่านผู้ฟังครับ เบื้องหลังความรวย ความจน ไม่ใช่เกิดจากความบังเอิญ เกิดที่นี่ที่นั่น แต่สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทุกคนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นผู้จำแนกชั้นวรรณะ และความร่ำรวย ก็ดลบันดาลขึ้นจากความสว่างของทานจิต และศีลจิตเท่านั้น ไม่มีเหตุผลอื่นใดนอกเหนือจากนี้ หากถามว่าทำกรรมอะไรมา ถึงรวยเป็นพิเศษ คำตอบตรงตัว คือทำกรรมด้วยการเผื่อแผ่ มีใจที่กว้าง เป็นไปในทางช่วยเหลือผู้อื่นเป็นพิเศษ และบ่อยครั้งกว่าคนทั่วไป ถ้าอยากเห็นผลของทานอันยิ่งใหญ่ในชาติถัดไป ชาตินี้จะต้องมีน้ำใจยิ่งใหญ่ไปจนตาย ไม่ใช่ทานเหมือนลงทุนเกรงกำไร หนสองหน ปีนี้บริจาค300 ปีหน้าวางดอกเบี้ยออกเป็น3 ล้าน ความร่ำรวยเกิดจากความมีใจกว้าง มีใจเผื่อแผ่ กรรมใดที่เป็นไปเพื่อความกรุณาต่อผู้อื่น ช่วยให้ทุเลาทุกข์ ช่วยความสุข ช่วยความสบาย ช่วยความปลอดภัยกับมหาชน กรรมนั้นย่อมขยายขอบเขตอาณาจักรเงินทองได้ทั้งสิ้น สำหรับคนที่เกิดมาแล้วร่ำรวยเลย ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่า ความรวยที่มั่งคั่งและมั่นคงแต่แรกเกิด มักจะมาจากการที่มีทานจิตยิ่งใหญ่ สม่ำเสมอในชาติอดีต กล่าวคือ ถ้าชาติใดมีความคิดเสียสละ มีความคิดอยากให้ทรัพย์แก่คนยาก มีเจตนาทำนุบำรุงสมณะนักบวช ให้อยู่ดีมีความสุข ในการประพฤติพรหมจรรย์ โดยทำเรื่อยๆตามควรแก่ฐานะ บุญจะสั่งสมเป็นกองภูเขา อีกทั้งจิตใจจะเปิดกว้าง ไม่ตระหนี่คับแคบ ซึ่งรวมรวบยอดแล้ว พอสิ้นสุดภพนั้น กรรมก็จะเลือกสรรแดนเกิดใหม่ให้ โดยมีความสบาย รับกับจิตที่ปราศจากโลภะ ก็ยังไม่หมดแรงส่ง เพราะฐานที่ทำทั้งชาติมีกำลังใหญ่ สายป่านยาว จึงส่งแรงอุดหนุนให้มั่งคั่ง สม่ำเสมอ เนิ่นนาน โอกาสที่จะร่วงหล่นจากบัลลังก์เพชร บัลลังก์พลอยนั้นยากยิ่ง เพราะฐานที่ทำในปัจจุบันชาติ มักมาในรูปของกำลังหนุน ไม่ใช่หัวรถจักร ฉุดดึงฐานะทางการเงินได้ทันตาทันใจ หัวรถจักรสำคัญนั้น ได้แก่ผลของทานและศีลที่บำเพ็ญไว้ในอดีต บวกกับความฉลาดในลู่ทางการหาเงินในปัจจุบัน หากขาดหัวจักรดังกล่าว ก็ต้องค่อยๆสร้างสมกัน ความดีหรือบุญกุศลเปรียบเหมือนแสงไฟ ผู้ทำบุญทำกุศลอยู่สม่ำเสมอเพียงพอ แม้จะเหมือนไม่ได้รับผลของความดี และบางครั้งก็เหมือนทำดีไม่ได้ดี ทำดีได้ชั่วเสียด้วยซ้ำ หากเป็นเช่นนี้ ก็เหมือนจุดไฟในท่ามกลางแสงสว่างยามกลางวัน ย่อมไม่ได้ประโยชน์จากแสงสว่างนั้น แต่ถ้าตกค่ำมีความมืดมาบดบัง แสงสว่างนั้นย่อมปรากฏ ขจัดความมืดให้สิ้นไป สามารถแลเห็นอะไรอะไรได้ เห็นอันตรายที่อาจจะมีอยู่ได้ จึงย่อมสามารถหลีกพ้นอันตรายเสียได้ ส่วนผู้ไม่มีแสงสว่างอยู่กับตน เช่นไม่มีเทียนจุดอยู่ เมื่อถึงยามกลางคืน ก็จะมีความมืดมิด ย่อมไม่อาจขจัดความมืดได้ ไม่อาจหลีกพ้นอันตรายได้ ผู้ทำความดี เหมือนมีแสงสว่างอยู่กับตัว ไปถึงที่มืดหรือที่คับขัน ย่อมสามารถดำรงตนอยู่ได้ด้วยดีพอสมควร กับความดีที่ทำอยู่ ตรงกันข้าม กับผู้ไม่ได้ทำความดี ซึ่งเหมือนกับผู้ที่ไม่มีแสงสว่างอยู่กับตัว ขณะยังอยู่ในที่สว่างอยู่ ในความสว่างก็ไม่ได้รับความเดือดร้อน แต่เมื่อใดตกอยู่ในที่มืด หรือที่คับขัน ย่อมไม่สามารถดำรงตนอยู่ได้อย่างสวัสดี ภัยอันตรายมาถึงก็ไม่รู้ไม่เห็น ไม่อาจหลีกพ้น คนทำดีไว้เสมอกัน คนไม่ทำดีแตกต่างกันเช่นนี้ ประการหนึ่ง การทำดีต้องไม่มีพอ ต้องทำให้ยิ่งขึ้นอยู่เสมอ เพราะไม่มีใครอาจประมาทได้ ว่าเมื่อใดจะตกไปในที่มืดมิดขนาดไหน ต้องการแสงสว่างชัดเพียงใด ถ้าไม่ตกเข้าไปในที่มืดมิดมากมายนัก มีแสงสว่างมากไว้ก่อน ก็ไม่ขาดทุนไม่เสียหาย แต่ถ้าตกเข้าไปในที่มืดมิดมากมาย หากแสงสว่างน้อย ก็จะไม่เพียงพอที่จะเห็นอะไรๆได้ถนัดชัดเจน การมีแสงสว่างมาก จะช่วยให้รอดพ้นจากการสะดุดหกล้ม ลงเหว ลงคู หรือตกเป็นเหยื่อของสัตว์ร้าย จนถึงตายถึงเป็น อานุภาพของความดีหรือบุญกุศลนั้น เป็นอัศจรรย์จริง เชื่อดีกว่าไม่เชื่อ และเมื่อเชื่อแล้ว ก็ให้พากันแสวงหาอานุภาพของความดี หรือของบุญกุศล ให้เห็นความอัศจรรย์ด้วยตนเองเถิด ท่านผู้ฟังครับ ทำดีไม่ได้ดี ไม่มีอยู่ในความจริง มีอยู่แต่ในความเข้าใจผิดของคนทั้งหลายเท่านั้น ทำดีแล้วต้องได้ดีแน่นอนเสมอไป ที่มีเหตุการณ์ต่างๆนานาปรากฏขึ้น เหมือนทำดีไม่ได้ดีนั้น เป็นเพียงการปรากฏของความสลับซับซ้อน แห่งการให้ผลของกรรมเท่านั้น เพราะกรรมนั้นไม่ได้ผลทันตาทันใจเสมอไป แต่ถ้าเป็นเรื่องภายในใจแล้ว กรรมให้ผลทันทีที่ทำแน่นอน เพียงแต่ว่าบางทีผู้ทำไม่ได้สังเกต ด้วยความประณีตเพียงพอจึงไม่รู้ไม่เห็น ขอให้สังเกตใจตนให้ดี แล้วจะเห็นว่าทันทีที่ทำกรรมดี ผลจะปรากฏขึ้นในใจ เป็นผลดีทันทีทีเดียว ทำกรรมดี แล้วใจจะไม่ร้อน เพราะไม่ต้องวิตกกังวล ว่าจะได้รับผลไม่ดีต่างๆ ความไม่ต้องหวาดวิตกหรือกังวลไปต่างๆนั้น นั่นแหละ เป็นความเย็น เป็นความสงบของใจ เรียกว่าเป็นผลดีที่เกิดจากกรรมดี ซึ่งจะเกิดขึ้นทันตาทันใจทุกครั้งไป เป็นการทำดีที่ได้ดีอย่างบริสุทธิ์จริงแท้ ส่วนผลปรากฏภายนอกเป็นลาภยศสรรเสริญต่างๆนั้น มีช้ามีเร็ว มีทันตาทันใจ และไม่ทันตาทันใจ จนเป็นเหตุให้เกิดความเข้าใจผิดกันมากมาย ว่าทำดีไม่ได้ดีบ้าง ทำชั่วได้ดีบ้าง ทำดีได้ดีแน่นอนอยู่แล้วครับ บรรดาผู้ทำความดีทั้งหลาย ซาบซึ้งในสัจจะ คือความจริงนี้ซะ ดังนั้นก็ไม่น่าจะลำบากนัก ที่จะเชื่อด้วยว่า ควรทำดีโดยทำใจเป็นกลาง วางเฉยไม่มุ่งหวังอะไรๆทั้งนั้น การที่ยกมือไหว้พระด้วยใจที่เคารพศรัทธา ในพระรัตนตรัยสูงสุด เพียงเท่านี้ ได้ผลดีแก่จิตใจ จึงกว่าการยกมือไหว้ พร้อมอธิษฐานปรารถนาสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปด้วย หรือการจะบริจาคเงินสร้างวัดวาอาราม ด้วยใจที่มุ่ง ให้เป็นการบูชาคุณพระรัตนตรัยเพียงเท่านั้น ก็ได้ผลดีแก่จิตใจ ยิ่งกว่าปรารถนาวิมานชั้นฟ้า หรือบ้านช่องโออาทันตาเห็นในชาตินี้ หรือการจะสละเวลา กำลังกาย กำลังทรัพย์ เพื่อช่วยเหลืองานพระศาสนา โดยมุ่งเพื่อผลสำเร็จของงานนั้นจริงๆ เพียงเท่านี้ก็ได้ผลดีแก่จิตใจ ยิ่งกว่าปรารถนาจะได้หน้าได้ตาว่าเป็นคนสำคัญ เป็นกำลังใจให้ความสำเร็จ หรือการคิดพูดทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพื่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยใจที่มุ่งเทิดทูนรักษาอย่างเดียวเช่นนี้ ให้ผลดีแก่จิตใจ ยิ่งกว่าหวังได้ลาภยศหน้าตา ตอบแทนทุกวัน เรามีโอกาสทำดีด้วยกันทุกคนครับ ดังนั้น จึงขอให้พยายามตั้งสติให้ดี ใช้ปัญญาใคร่ครวญ อย่าโลภ อย่าหลง อย่าทำความดีอย่างมีโลภ มีหลง ให้ทำความดีอย่างบริสุทธิ์ สะอาดจริงๆครับ
ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ